สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตรงประเด็น สำหรับวันอังคารที่ 20 เดือนกันยายน 2564 ก็พบกันนะครับสำหรับสาระข่าวสารบ้านเมืองกับผมจำนงค์ไชยมงคล วันนี้เลยตั้งหัวข้อ บอกว่าประวิตรสุด ประยุทธ์รีบเยี่ยม ประวิตรสุดประยุทธ์ รีบเยี่ยม หมายความว่าอย่างไร เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่าประวิตรสุด <laughs> มันเป็นอะไรถึงสุดหรือ แล้วก็ประยุทธ์รีบเยี่ยมเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนั่นมาดูสถานการณ์เมื่อวานครับ 19 กันยา ย้อนรำลึก 15 ปี การรัฐประหารพลเอกสนธิบุญยกรินทร์ ยึดอำนาจจาก ดร.ทักษิณชินวัตร ในขณะเป็นนายกรัฐมนตรี บอกว่าจะไม่ปฏิวัติสุดท้ายก็ยึดอำนาจ ครบ 15 ปีทุกภาคส่วนนะครับเมื่อวานผมก็พูดถึงความย้อนหลัง นะฮะตั้งแต่สมัยไทยรักไทย มาพลังประชาชนแล้วมาเพื่อไทย นะการ ยึดอำนาจต่างๆล่าสุดยึดโดยประยุทธ์จันทร์โอชานั้น สาเหตุเกิดจากอะไรก็เกิดจากกกปส.นะในทีมร่วมพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับ นะก่อวอร์ดก่อเหตุสุเทพ เดินนำหน้า นะเป็นโต้โผใหญ่ แล้วสุดท้ายก็เป็นชนวนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นทำการยึดอำนาจ และหลังจากนั้นมาเราก็จะเห็นว่ากลุ่มกกปส.ได้ดิบได้ดีเป็นรัฐมนตรีนะเยอะแยะมากมายมาช่วยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราพูดกันเมื่อวันนั้นก็คือย้อนหลังไป 15 ปีเสียดายนะครับเสียดายอนาคตประเทศ ที่ต้องจมจ่อม ล้าหลัง กับการปฏิวัติรัฐประหารมาโดยตลอด เรา ไม่อาจจะนึกภาพได้เลยนะครับถ้า สมมติว่าไม่มีการรัฐประหาร 15 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมดูครับ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยจะเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว ประเทศเราล้าหลังถึงกระทั่งเวียดนามแซง นะฮะกัมพูชาเริ่มจะแซงเลยล่ะครับกัมพูชาเนี่ยฮะถ้าเทียบกันเมื่อสมัยก่อนแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆนะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยนะผมไปแต่ก่อนผมยอมรับตรงนะครับ นะประเทศลาวนี่ย้อนประเทศไทยไปประมาณสัก40 ปีในเรื่องวัตถุนะครับในเรื่องวัตถุ ด้านจิตใจเรื่องวัฒนธรรมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ ประเทศต่างๆ ขยับขึ้นมาหมด แม้กระทั่งพม่ามีการรัฐประหารก็ยังถือว่าขยับ แต่ประเทศไทยกลับล้าหลังถอยลงไปเสียเวลา 15 ปี 15 ปีประเทศเวียดนามเนี่ยสร้างประเทศสร้างความเจริญให้กับประเทศสร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศโอ้โหรุดไปไกลมาก ถึงขั้นจะเรียกว่าจะแซงไทย15 ปีของเวียดนามเนี่ยนะครับเขามีความหมายมาก 15-20 ปีนะ แต่ประเทศไทยต้องสูญเสียเวลาเหล่านี้โดยเปล่าประโยชน์ทั้งสิ้น มันจึงอดที่จะเอามาพูดเรื่องนี้ไม่ได้ และที่แน่ๆคืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ยึดอำนาจมา15 ปีขออภัยยึดว่าคือยึดอำนาจผ่านมาแล้ว15 ปี โดยสนธิบุญยกรินโดยประยุทธ์จันทร์โอชา นะ และที่สำคัญก็คือว่าจากนี้ไปนะฮะ จากวันนี้จากครบ15 ปีเมื่อวานแล้วเนี่ยเริ่ม1วันนี้เนี่ยต่อไปข้างหน้า ยังหาคำตอบสำหรับประเทศไทยไม่ได้นะครับ นะยังหาคำตอบสำหรับประเทศไทยไม่ได้ในการที่จะ ตอบ ประชาชนคนไทยว่า เราจะเดินไปแบบไหน อนาคตเราจะเป็นยังไง เศรษฐกิจในอนาคตจะเป็นยังไง บ้านเมืองในอนาคตจะเป็นยังไง อนาคตของลูกหลานเราในอนาคตนั้นจะเป็นยังไง คนที่ วันนี้สุดในสภาพเศรษฐกิจที่เรียกว่า แย่สุดๆนะจากนี้ก็ยิ่งแย่สุดๆสุดๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอนาคตที่จะตอบได้เลยว่าแล้วจะฟื้นไหม จะฟื้นเมื่อไหร่ จะฟื้นได้อย่างไร หาคำตอบไม่ได้ครับทั้งที่ผ่านมา15 ปีจากการยึดอำนาจแล้ว อันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้สำคัญมาก ไม่อย่าเป็นเรื่องเอาไปล้อเล่นฮะนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเรา หลังการยึดอำนาจ พูดง่ายๆไทยอ่อนเปลี้ยเสียขามาเป็นเวลา15 ปี พอเจอโควิดเข้ามาปั๊บ เอาเลยสิครับทีนี้เป็นง่อยหมดเลย ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ถูก แต่ถ้าประเทศไทยเราเสริมกำลังสร้างความแข็งแรงย้อนไป15 ปีที่ผ่านมาต่อให้โควิดมายังไงแล้วก็คงยังต้องยิ้มได้อยู่ แต่วันนี้ ไม่สามารถตอบอนาคตของตัวเองได้นะประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เขียนแผนยุทธศาสตร์ชาติ นะ20 ปี ผมถามว่าวันนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติคุณทำอะไรได้บ้างเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมีชัยฤชุพันธ์ นายเขียนร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดออกมาเนี่ย เขียนรัฐธรรมนูญปี60ออกมาเนี่ยนะครับคุณทำอะไรได้บ้างเลยครับ ยุทธศาสตร์ชาติคุณน่ะและบรรดากรรมการยุทธศาสตร์ชาติคุณวันนี้กินเงินเดือนหรือเปล่ากี่แสนกี่ล้านครับ เบี้ยประชุมไปขนาดไหนครับ มันล้วนแล้วแต่เป็นปลวกแทะทั้งนั้นนะครับ ไม้ผุลงทุกวัน อนาคตหายาก และสำคัญคืออนาคตทางการเมืองนะท่านผู้ชมครับ วันนี้ประเทศไทยตอบกันจริงๆนะครับต่อให้เนี่ยมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะเรื่องบัตร2ใบเรื่องบัตรใบเดียวที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยฮะ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้สรุปแล้วจะใช้ใบเดียวหรือ2ใบนะ หลายคนยังกังขาอยู่ ว่าเอามันจะใช้ใบเดียวหรือ2ใบ และพรรคพลังประชารัฐจะเอาไง ประวิตรจะเอายังไงประยุทธ์จะเอายังไงพรรคร่วมรัฐบาลจะเอายังไง ฝ่ายค้านไม่มีปัญหาฝ่ายค้านนี่นิ่งอยู่แล้ว นะครับเอาประชาธิปไตยแต่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายรวมพรรคพลังประชารัฐจะเอายังไงจะเอาแบบเผด็จการสืบทอดอำนาจต่อ หรือจะเอาแบบไหน สิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่เป็น อนาคตของประเทศที่เรายังมองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ เสียดายจริงๆครับ เสียดายจริงๆสำหรับประเทศไทย โดยปกตินิสัยคนไทย อุปนิสัยใจคอคนไทยนะครับเป็นคนที่ พูดตรงๆฮะบางทีก็ลืมง่ายอ่ะเอาพูดกันตรงไปตรงมาดีกว่า นะครับ ปฏิวัติมาเนี่ยปฏิวัติแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ปฏิวัติแล้วก็ร่างร่างแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็ร่างร่างแล้วก็ฉีกเนี่ยมาเยอะมากพอสมควรตลอดเวลา20 กว่าฉบับ ร่างแล้วเขียนเขียนแล้วร่างแต่คนไทยก็ลืมสิ่งเหล่านั้นผมว่าจากนี้เนี่ยนะครับคนไทยลืมไม่ได้ครับจะต้องไม่ลืมฮะ ถ้าขืนลืมพวกปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันก็จะมาอย่างเงี้ยเป็นตัว ปลวกแทะประเทศไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เป็นปลวกพวกมอดอ่ะ นะแต่ฝ่ายค้านเขาเรียกว่าอะไรเหลือบเหรอ เหลือบอะไรเหลือบใช่ไหมที่ฝ่ายค้านเขายื่นยติอ่ะ แต่ผมมองว่าเป็นปลวกเป็นปลวกเป็นมอดที่แทะประเทศ ประเทศถ้าแข็งแรง15 ปีที่ผ่านมานะครับไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารวันนี้ไม่เป็นอย่างนี้ วันนี้พี่น้องเกษตรกร พ่อค้าแม่ขายชาวไร่ชาวนา ผมถามจริงๆนะครับมีอนาคตหรือเปล่าครับ ถามกันแบบตรงไปตรงมาเลยลองตอบผมมาก็ได้ว่ามีอนาคตหรือเปล่า อนาคตได้ไหมว่าข้าวเนี่ย ราคาจะเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นราคาเท่าไหร่ ข้าวโพดจะราคาเท่าไหร่ผลหมากรากไม้ต่างๆจะเป็นราคาเท่าไหร่ตอบได้ไหมครับไม่ได้ ไม่มีทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ความอึมครึมทุกเรื่องนะครับ ก็จะเกิดขึ้น แม้กระทั่งบางมีการอ้างเบื้องสูงบางอะไรบางไปกันเรื่อยนะฮะ คือเราไม่ได้บริหารภายใต้ความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง เราไม่ได้บริหารภายใต้ วิธีคิดหรือกระบวนการคิดหรือวิสัยทัศน์ ที่มันจะต้องเดินไปข้างหน้า แต่เรากำลังบริหารในระบบของราชการล้วนๆนะฮะ ล้วนๆวันนี้มันจึงไม่ไปไหนและไปไหนไม่ได้ นะครับอันนี้ผมเลย เขาชุมนุมเมื่อวานคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็เป็นผู้นำ นะคาม็อบย้อนรำลึก15 ปีย้อนหลัง นะ15 ปีย้อนหลังของการรัฐประหารคนก็เยอะนะครับ มาเลิกตอน6 โมง อันนี้ก็ยังห่วงเรื่องม็อบทะลุแก๊ส นะอันนี้ผมก็ห่วงนะผมบอกตรงๆนะครับ รัฐบาลต้องรีบเจรจาแก้ไขมิฉะนั้นแล้วนะครับ นะวิธีการ การแก้ไขของรัฐบาลถ้าเขาเรียกร้องประยุทธ์จันทร์โอชารีบลาออกไปคุณบอกจะลาอีก1 ปี นะคุณจะยุบสภาอีก1 ปีหรือจะลาจะออกอีก1 ปีพูดง่ายๆโดยประมาณปีกว่าๆคุณรู้ไหม เยาวชนคนไทยที่ถูกปลูกฝังด้วยความรุนแรงเนี่ยจะต้องฝังไปอย่างน้อย1 ปีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะมีการกลายเป็นสนามต่อสู้แล้ว ระหว่างกลุ่มทะลุแก๊สกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กลุ่มทะลุแก๊สก็ขว้างไอ้นู่น ขว้างไอ้นี่จุดประทัด ต่อต้านตำรวจตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางจับกุมคุมขังเขา เอาละครับกลายเป็นสนามประลองฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมองสิ่งเหล่านี้ข้ามไม่ได้นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้บุคคลเหล่านี้คือเยาวชนของชาตินะครับที่จะต้องเอามาพัฒนาประเทศในอนาคต ถ้าท่านไปปลูกฝังความรุนแรงให้เขาตั้งแต่วันนี้โดยความเห็นแก่ตัวของท่าน นะฮะด้วยความเห็นแก่ตัวของท่านนะครับผมอยากใช้คำนี้เลยไม่ยอมลาออกทั้งนั้นที่บริหารบ้านเมืองต่อไปมันก็บริหารอะไรไม่ได้คือถ้าท่านบริหารดีผมก็จะไม่ว่านะครับ นะ บริหารไปแล้วประเทศไทยอยู่ดีมีสุข ประชาชนมีความสุขมีเงินมีทองแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของ อะไรนะ ความเป็นอยู่เป็นกินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันถ้ามันดีขึ้นไม่มีใครว่าครับ แต่ด้วยความไม่ดีขึ้นมันจึงเป็นปัญหา เขาจึงไล่เขาจึงไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นอยู่ต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องทบทวนนะครับอย่ามองข้ามนะฮะสนามประลองยุทธ ที่สามเหลี่ยมดินแดงนี่แหละครับ จะกลับกลายเป็นการฝังความรุนแรงให้กับเยาวชนคนรุ่นหลัง จากสาเหตุคือท่านไม่ออก ท่านแก้ปัญหาไม่ได้และท่านดื้อครับ อย่ามองข้ามนะครับ จะออกอีก1 ปีผมก็เชื่อว่าสามเหลี่ยมดินแดงไม่มีจบครับ และมีจะแรงขึ้นยิ่งขึ้น และท่านคิดดูที่ท่านจะปลูกฝังบุคคลเหล่านี้นะเยาวชนของชาติเหล่านี้ไปอีกกี่พันกี่หมื่นคนครับ จากปลูกฝังการเมืองจากความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองของนายกรัฐมนตรีที่ ไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริง อันนี้สำคัญนะครับอย่ามองข้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมเตือนเลยล่ะ นะไว้เฮ้ยเราอายุ60กว่าจะตายอยู่แล้วอ่ะ อยู่ไม่นานก็ตาย แต่จะให้ลูกหลานมาตายเพราะการบริหารงาน ความล้มเหลวของเราอย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้นะฮะไม่ได้15 ปีย้อนหลังก็ล้าหลังไปมากพอสมควรแล้วสำหรับประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองเละล้มถอยทั้งนั้นครับ เศรษฐกิจถอยชนิดที่เรียกว่า หลังการปฏิวัติ ปี 49 เนี่ยก็เริ่มถอยถอยถอยกำลังจะฟื้นหน่อยสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจออกมาอีก7 ปีนะเวลานี้นะครับผ่านมาแล้ว7 ปีเนี่ย ถอยสุดหนักลงไปอีกแล้วก็ไม่มีวี่แววไม่มีทีท่าในอนาคตว่าถ้าประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกอยู่แล้วประเทศมันจะไปทางไหน จะรุนแรง มากกว่าเก่าไหมหรือมันจะลดลงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ จากวิสัยทัศน์จากกระบวนการคิด นะครับอันนี้ฝากเป็นเรื่องแรกก่อน มาประเด็นที่2มาประเด็นการเมืองนะผู้ชมครับ เมื่อวานถ้าดูข่าววันนี้ประวิตรเมื่อวานล้ม แต่ไม่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือนะครับ คือประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยไปงานสสที่สมุทรปราการสสพรรคพลังประชารัฐนี่แหละ แล้วก็ฝนมันตก หลายคนก็รื่นประวิตรก็พลอยลื่นไปด้วยฮะ หลายคนบอกแม่น่าจะล้มไปซะเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้แช่งนะครับเขาว่า ผมไม่ได้ว่า ประวิตรก็ล้มปรากฏว่าทหารติดตามก็ประคองประวิตรได้ ประคองก็คือไม่ล้ม ไม่ถึงขั้นขาหักนะฮะ <laughs> ไม่ถึงขั้นหักหัวฟาดไม่ถึงขั้นนั้น ก็เลย เอารอดไป เมื่อวานประวิตรล้มประวิตรสุดล้ม สุดคือล้มนะครับ ปรากฏว่าอะไรท่านผู้ชมฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชาพอหลังจากไปเยี่ยมประชาชนหน่อยแล้วรีบไปเยี่ยมประวิตรนะทั้งนั้นที่ขาไม่ได้หักนะครับ ไม่มีอาการอะไรคือยังไม่ล้มหรอกคือประคองเอาอยู่ ประยุทธ์รีบเยี่ยมหาเหตุรีบเยี่ยมประวิตรที่บ้านมูลนิธิป่ารอยต่อ ไปเยี่ยมพี่ใหญ่นะ คำถามของประชาชนก็คือว่าแม่นะครับ ไปเยี่ยมหรือไปดูอาการว่า พี่ใหญ่ ใกล้หรือยังอ่ะ <laughs> พี่ใหญ่ทำไมพี่ใหญ่ไม่ล้มหัวฟาดไปซะเลย <laughs> หรือว่าไปเยี่ยมจริงนะฮะเขาว่ากัน แต่สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมฮะ มันสะท้อนให้เห็นว่า วันนี้ประยุทธ์ก็สั่นคลอน จากประวิตรไม่ยอมเอาธรรมนัสออกจากการเป็นเลขาครับ ธรรมนัสคือหนามยอกอก ของประยุทธ์ถึงขั้นปลดกลางอากาศนะครับกับนฤมลเนี่ย สาเหตุก็คือตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจธรรมนัสจะล้มประยุทธ์โดยการ ล็อบบี้สสเพื่อไม่ให้อภิปรายเพื่อไม่ให้โหวตไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จนประยุทธ์โกรธหนักปลดกลางสภาไม่บอกประวิตรนะครับ ถือว่าเป็นความแค้นสูงสุดของประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ประวิตรกลับรักษาธรรมนัสเอาไว้ฮะ พ่อค้าแป้งต้องรักษาไว้หน่อยหนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าแป้งเวลาผลิตแล้วมันได้ราคา ก็รักษาแป้งไว้ไม่ยอมปลดธรรมนัสออกจากเป็นเลขาแถมยังไม่พอนะครับยังบอกว่าเป็นลูกรักนี่ ประยุทธ์ก็หนาวทีครับงานนี้ ถ้าขืนประวิตรแข็งแกร่งในพรรคพลังประชารัฐ ประยุทธ์ก็แย่นะครับ ว่าอย่าลืมเนี่ยไม่ว่าสวไม่ว่าสสไม่ต้องพูดถึงครับประยุทธ์ยังไม่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเลย อยากจะเป็นหัวหน้าเขาจะให้เป็นหรือเปล่าไม่ทราบเพราะประยุทธ์ยึดไว้นี่ ประวิตรยึดไว้ไม่ยอมลาออกเป็นหัวหน้าประยุทธ์จะไปได้ไงสมาชิกพรรคยังไม่เป็นเลย และถ้าสมมุติว่า พลังประชารัฐแข็งข้อขึ้นมา ผ่านกฎหมายคราวใดประชุมสภาคราวใด ล้ม ก็คือไม่ครบองค์ประชุม ที่ผ่านมา2 ครั้งนั่นนะครับ ครั้งแรกหลังจากผ่านร่างกฎหมาย แก้รัฐธรรมนูญน่ะ หลังจากนั้นพิจารณากฎหมายต่อก็ล้ม เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก่อนปิดสภาวันที่18เนี่ย ก็ล้มอีกเสียงรัฐบาลไม่พอนี่ประชุมรัฐสภานะครับทั้ง2 ครั้งเนี่ย นะฮะจนนายชวนหลีกภัยพูดแซวไปถึงสวเลยทีเดียวล่ะ ก็สภาล้มอีก และถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้ถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาไงประยุทธ์จันทร์โอชาเลยเอาใจประวิตรละงานนี้ หันไปเอาใจสสในซีกพรรคพลังประชารัฐแล้ว หวังจะแย่งนาย คำว่านายคือนายนะครับนายกับนางสาวเนี่ย คือแย่งตัวสสอ่ะ แย่งความนิยมสสจากประวิตรวงษ์สุวรรณละงานนี้ ต้องเอาใจประวิตรดีไม่ดีนะครับประยุทธ์อาจจะ จุดธูปขอโทษธรรมนัสด้วยซ้ำไปนะ จุดธูปขอโทษเพราะเนื่องจากไม่กล้าขอโทษต่อหน้าอาจจะจุดธูปขอโทษธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสโอ้ยร้อยเอกธรรมนัสผมต้องขอโทษนะที่ผมปลดคุณกลางอากาศเนี่ยผมรู้แล้วแหละว่าผมปลดกลางอากาศขึ้นมาสภาพผมสั่นคลอนขึ้นมาทันที <laughs> อาจจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้เพื่อการรักษาอำนาจ การรักษาอำนาจทุกอย่างมันเป็นไปได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ สังเกตอาการเนี่ยขณะประวิตรไม่เป็นอะไรนะครับรีบรุดเยี่ยมเลยนายกรัฐมนตรีรีบรุดเยี่ยมพี่ใหญ่ ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนะครับรู้ข่าวว่าล้มเฉยๆแล้วก็ข่าวก็บอกแล้วว่าไม่เป็นอะไรนะครับล้มไม่ถึงพื้น นะไม่ได้เอาหัวไปฟาดเลือดไม่ได้ตกยางไม่ได้ออก สิ่งเหล่านี้คือการเมืองฮะ เราจะเห็นภาพการเอาใจประยุทธ์ก็เริ่มเอาใจสสประวิตรก็เริ่มเอาใจสสประวิตรบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องมีกลุ่มมีก้อนอะไรแล้ว นะสสพรรคพลังประชารัฐเราเนี่ย ไม่ต้องมีกลุ่มมีก้อน จากนี้ไปให้มารับ จากผม ผมจะดูแลเอง รับอะไรไม่ทราบนะครับรับเงินรับ อะไรไม่ทราบละครับ ผมจะดูแลเอง แต่ที่ข่าวมาที่ไหนก็แล้วแต่พรรคอะไรเขาพูดกันเนี่ยกับดูแลคือสตังค์ครับ หมายความว่าเงินเดือนสสประจำเดือนมันไม่พอ พรรคก็ต้องมีโต้โผในการ จ่ายรายเดือนนะครับอันนี้ผมก็ฟังหลายๆพรรคนะครับ แต่ผมเองก็อยู่การเมืองพอสมควรก็พอรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ นะก็คือ จ่ายสสทุกเดือนผมถามประวิตรวงษ์สุวรรณโอ้โหนะครับ ชั่วชีวิตขนาดนาฬิกายังต้องยืมเพื่อนมาใช้นะแหวนก็ต้องยืมแม่ของแม่ นาฬิกาก็ต้องยืมเพื่อน แล้วจะมีสตังค์ที่ไหนเอามา ให้สสเลยครับพลเอกประวิตร <laughs> ไปเอามาจากไหนล่ะครับถ้าจะให้สสถ้าจะให้สสนะครับมาเอาจากผมเนี่ยจะเอาจากไหนล่ะครับพลเอกประวิตร หรือว่ามันเรือดำน้ำมันดำอยู่หรืออะไรตรงไหนยังไงผมไม่ทราบนะครับอันนี้ สิ่งเหล่านี้มาสะท้อนถึงว่าการเมืองฮะ รักษาประโยชน์ส่วนตนหรือรักษาประโยชน์ของชาติบ้านเมืองหรือประชาชนกันแน่อันนี้ประชาชนต้องวิเคราะห์ ประชาชนต้องวิเคราะห์นะครับในการเลือกตั้งในคราวต่อไป และมันจะไม่ได้อะไรครับ นะมันจะไม่ได้อะไร บรรดา รัฐบาลบอกโอ้ยพลเอกประวิตรลงพื้นที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่มันเป็นเรื่องปกติ ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องปกติครับ ประยุทธ์ลงพื้นที่เอาใจสสเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติครับ ก็ประยุทธ์บอกเองเนี่ยบอกว่าเอาละจากนี้ผมจะสนใจสสมากขึ้น นะถึงขั้นไปบอกผู้ว่าไปบอกกระทรวงต่างๆบอกว่า แผนงานโครงการที่สสเขาเสนอผ่านผู้ว่าเนี่ยเอามาบริหารด้วยทั้งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับผมพูดไปแล้ว รัฐธรรมนูญเขียนชัดเจน คุณจะไปใช้อำนาจสสในความเป็นสสเนี่ยนะฮะไปขัดประโยชน์หรือไปเสนออะไรผ่านผู้ว่าไม่ได้ฮะ185เขียนชัดเจน และก็ห้ามสสแปลงงบประมาณด้วยตามมาตรา 114 ของรัฐธรรมนูญน่ะแต่ประยุทธ์กล้าที่จะไปบอกผู้ว่าบอกว่าถ้าสสเสนอโครงการอะไรมาก็รับมาบริหารด้วย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเริ่มจะเอาใจสส ประยุทธ์ก็เอาใจประวิตรก็เอาใจ แย่งสสกันอยู่ในมือนะครับ นะพรรคเดียวกันนี่แหละครับ จะพรรคเดียวกันก็ไม่ใช่เพราะประยุทธ์ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค นะประยุทธ์ก็อาศัยความเป็นนายกรัฐมนตรี นะส่วนประวิตรก็อาศัยความเป็นหัวหน้าพรรคครับ ไอ้ที่กอดคอกันกลมเนี่ยพอมีอำนาจเข้ามาแทรกไม่แน่ใจนะครับว่ามันกอดคอกันจริงหรือไม่และจะกอดคอเพื่ออะไร <laughs> ลึกๆนะครับคิดอะไรกันอยู่แหมผมก็มันก็มองกันออกนะครับระดับนั้นแล้วมองออกนะจะสร้างภาพหรือจะสร้างอะไรกันแล้วแต่เขามองออกกันทั้งนั้นครับ นะครับอันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อแม่นะฮะประวิตรสุดประยุทธ์ก็รับรีบเยี่ยม นะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ มันเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าหรือเป็นการอะไรยังไงหรือไม่นะครับ ประเด็นวันนี้เป็นประเด็นอีกสักเรื่องสองเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นข่าวนะอยากจะหยิบยกมาพูดว่าเป็นห่วงประชาชนครับ คือประเด็นเรื่องส่งของออนไลน์ผมดูข่าวเมื่อเช้าผมก็แม้วันนี้ผมจะแม้จะพูดการเมืองก็ขออนุญาตพูดเรื่องอื่นบ้าง คือ ผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะที่ซื้อของทางออนไลน์ท่านผู้ชมฮะ ปรากฏโอ้โหนะครับเขาก็มีการร้องสคบมั้ง แล้วยอดมันออกมาปรากฏซื้อของทางออนไลน์เนี่ยถูกหลอก จากข่าว คนคนหนึ่งอะนะครับประชาชนน่ะที่ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ได้มาม่าท่านผู้ชมคงดูข่าวนะครับ ที่สั่งซื้อแบบจ่ายตังค์ไปแล้วนะฮะได้เงินมาหวังจะมีโทรศัพท์มาให้ลูกเรียนปรากฏว่าสั่งไปแล้วได้มาม่าคือการฉ้อโกงวันนี้การฉ้อโกงทางออนไลน์เยอะมาก ผมมีโอกาสไปที่ปอท.ผมก็ถามเหมือนกันนะครับบอกเยอะไหมบอกว่าเยอะครับอาจารย์ครับ นะคดีออนไลน์เยอะเหลือเกินก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมครับ วันนี้ซื้อของออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าซื้อแล้วไม่ได้ของเนี่ย ตั้งแต่40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกโกงอ่ะ กับซื้อแล้วเนี่ยได้ของมาแล้วไม่ตรงตามที่ซื้อเนี่ย28-29% รวมๆถ้า46 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมครับ ผมไม่แน่ใจผมจำสลับหรือเปล่านะระหว่างซื้อของ แล้วไม่ได้กับ อะไรซื้อแล้วไม่ได้ของตามที่ตัวเองสั่งเนี่ย แต่ถ้าสองอย่างรวมกันเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสในความเสี่ยงที่เราซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ย สูงมากนะครับถ้าใครที่ชอบซื้อของออนไลน์ผมก็เลยอยากจะเสนอแนะก็จะไปห้ามท่านซื้อไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็ซื้อผ่านออนไลน์ ขนาดจะไปซื้อกับข้าวยังต้องอาศัย แก๊ปไปซื้อให้เลยนะเป็นรัฐบาลปัญญาอ่อนนะจะซื้ออาหารไปยืนอยู่หน้าร้านไม่สามารถซื้อได้ที่ผ่านมาต้องโทรไปหาแก๊ปให้แก๊ปไปรับมาให้ต้องให้เสียตังค์เพิ่มอีกอ่ะอันนี้รัฐบาลปัญญาอ่อนที่ทำไปรัฐบาลไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันก็จำเป็นอยู่ ผมก็เลยอยากจะแนะนำท่านผู้ชมครับ บอกต่อๆกันไปแชร์หน่อยก็ได้ คือถ้าซื้อของออนไลน์เนี่ยนะ ให้เขาส่งมาเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเปิดของต่อหน้าคนส่งนะครับ นะ ทำได้ขนาดไหนทำนะครับเพราะสมมุติว่าส่งและเรารับมาแล้ว พอเรามาแกะภายหลังเราไม่มีพยานนะท่านผู้ชมฮะ มันไม่มีพยานจริงๆนะแล้วไอ้พวกฉ้อโกงทั้งหลายแหล่มันก็จะเป็นช่องทางในการต่อสู้คดีผมเนี่ยนะฮะอยู่แวดวงทนายความมาก็เกือบ40 ปี30 กว่าปีเนี่ย เห็นการต่อสู้ในสิ่งเหล่านี้มาพอสมควร คือกลายเป็นว่าคนร้ายก็จะลอยนวล นะคนร้ายจะลอยนวล อ่ะถ้าทำไม่ได้จริงๆก่อนแกะนะครับถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงเพราะเราไม่รู้จริงว่าข้างในมันเป็นไปตามสเปคหรือเปล่าเหมือนที่เราซื้อ ถ่ายวิดีโอไว้เลยครับก่อนกรีดก่อนแกะเนี่ย ถ่ายอะไรให้ครบ นะแล้วค่อยแกะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้ท่านแกะต่อหน้าคนส่งอย่างน้อยๆคนส่งจะได้เป็นพยานนะผู้ชมครับ นะเขาของมาส่งแล้วปั๊บเงี้ยของมาปั๊บใช่ไหมฮะ เราอย่าเพิ่งไปนะฉันขอแกะก่อนว่าฉันสั่งซื้ออะไรพอแกะปั๊บเราก็ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย นะคนส่งของก็จะได้ยืนยันว่าโอ้นะครับที่ส่งมาเนี่ยซื้อโทรศัพท์แล้วมันได้มาม่าซื้อโทรศัพท์ได้กระดาษเปล่าซื้อโทรศัพท์ได้กล่องเปล่ามันจะได้มี ประจักษ์พยานครับ นะอันนี้ก็ขอเป็นความรู้ในด้านกฎหมายอยากจะฝากท่านผู้ชมผมเห็นข่าวพวกนี้เยอะ นะครับ ซื้อมาแล้วของไม่มีคุณภาพ ท่านผู้ชมเขียนมาเนี่ยนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะของคุณภาพไม่มีอันนี้ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะที่ของไม่มีคุณภาพนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่ง อันนี้คือปัญหาของออนไลน์ความจริงรัฐบาลต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับ เพราะวันนี้เราหลีกเลี่ยงเรื่องออนไลน์ไม่ได้ฮะ นะเราหลีกเลี่ยงเรื่องการซื้อของทางออนไลน์ไม่ได้แม้กระทั่งมาตรการโควิดมาตรการทุกเรื่องก็เช่นเดียวกัน นะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ นะครับอันนี้ก็ฝากในช่วงท้ายรายการครับ นะวันนี้ก็ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้จริงๆจะพูดถึงจับข้าราชการหนุ่มที่ยักยอกเงิน13ล้านเงินนอกงบประมาณก็เอาไว้คราวหน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้ใช้เวลามามากพอสมควรขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามบังเอิญมีโทรศัพท์เข้ามาหลายสายใช้เครื่องเดียวในการไลฟ์เดี๋ยวจะขออนุญาตไปรับสายทางโน้นก่อนวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านรักษาตัวให้ดีนะครับโควิดวันนี้ไม่ได้หายไปไหนนะฮะต่อให้ยอดลดลงมาเนี่ยความจริง ลดหรือไม่ลดเนี่ยหาคำตอบยังยากแต่มีผู้เสียชีวิตทุกวันไม่ต่ำกว่าหลักร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันอย่างสุดๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ